สี่ ประเด็นหลักลิเวอร์พูลชนะนอริชซิตี้ ขอบอกกันเลยครับเมื่อคืนนี้นักเตะทุกคนเล่นถวายชีวิตเพื่อเยเกนคล็อปอย่างสุดหัวใจ ลิเวอร์พูลเอาชนะนอริชซิตี้ได้ ห้า ประตูต่อ สอง มันก็ได้มีฉากที่เจเกนคล็อปนั้นสะเทือนอารมณ์นั่งหลั่งน้ำตาออกมานะครับ มันเป็นค่ำคืนที่สวยงามจนเจเกนคล็อปออกมายืนยันเลยนะครับว่าผมรู้หมด ผมรู้ถึงความรู้สึกที่พวกเขาส่งมาให้ในสนาม ผมไม่ใช่หุ่นไม้นะที่จะไม่รู้สึกอะไรเลย เอาละครับมาเข้าประเด็นลิเวอร์พูลตบนอริชซิตี้ ห้า ประตูต่อ สอง เดินเข้ารอบ เอฟ เอ คัพต่อไปดีกว่าครับ ประเด็นแรกนะครับ นักเตะเริ่มทยอยกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้ว เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ แอนดรูว์โรเบิร์ตสันได้ลงสนามขยับเขยื้อนร่างกายในสนามหลังจากที่เจ้าตัวนะครับในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยบาดเจ็บไป รวมทั้งโซบอสไลและเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับที่หายจากอาการบาดเจ็บและเจนคล็อปส่งลงมาแล้วในเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้นะครับนักเตะตัวหลักก็เริ่มกลับมาแล้วครับ เหลือรอให้พวกเขาเครื่องติดและลิเวอร์พูลจะร้อนแรงยิ่งกว่าเดิมนะครับ โดยเหลือแค่ติอาโก้คันทาร่ากับสเตฟานเบเชติชที่ต้องรอความฟิตอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ประเด็นที่สองครับดาวรุ่งที่พร้อมเป็น super sub อย่างเต็มตัวนะฮะ ปฏิเสธไม่ได้จริงครับว่าดาวรุ่งลิเวอร์พูลตอนนี้ พร้อมจะแย่งตำแหน่งตัวจริงแล้วนะฮะ วันนี้เราเห็นสองดาวรุ่งที่พร้อมจะเจิดจรัสแล้วนะครับ โดยเฉพาะแบดลี่ที่เราเป็นห่วงก่อนหน้านี้ว่าจะทำหน้าที่ของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนตรงนี้ได้ดีหรือเปล่า จะบกพร่องตรงไหนไหม แต่ไม่เลยครับ เขาร้อนแรงเหมือนไฟวิ่งทะลุนรกความคึกคะนองในการได้เล่นสองนัดสามแอสซิสต์มันเป็นเครื่องการันตีครับ ว่าเขานั้นพร้อมจะเป็นอนาคตที่สดใสของลิเวอร์พูล รวมถึงความซ่าครับที่พร้อมเป็นตัวหลักยืนปักหลักกับโกนาเต้และฟานไดได้ ประเด็นที่สามครับไม่มีซาร่าไม่มีปัญหาครับ โดยปกติแล้วการขาดซาร่าไปมันกลายเป็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่าซาร่าเป็นทุกอย่างให้กับลิเวอร์พูลนะครับ เป็นคนคอยยิงเป็นคนคอยแอสซิสต์ แต่ตอนนี้นะครับไม่มีซาร่าแต่เจเกนคล็อปนะครับได้ดึงศักยภาพของทุกคนออกมาแทนที่ เพื่อปกปิดจุดอ่อนตรงนั้นและเขาทำมันได้ครับกองหน้าลิเวอร์พูลตอบโจทย์ทุกคน ทุกคนเล่นกันดูดีมีอิสระในการเข้าทำแถมสลับตำแหน่งกันยืนได้หมดมีความยืดหยุ่นในตัวเองสูงนะครับผม โดยฟอร์มเด่นทั้งหมดเลยนะฮะตอน โดยฟอร์มเด่นกันหมดเลยนะฮะกองหน้าลิเวอร์พูลตอนนี้ สี่ เคอร์ติสโจนโกเมสพร้อมแล้วครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าดาวรุ่งที่ใกล้ดับทั้งสองกลายมาเป็นจุดแข็งหรือกำลังหลักให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วในตอนนี้ ในส่วนของเคอร์ติสโจนนะครับในช่วงหลังมานี้เหมือนปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองและปรับวิธีการเล่นใหม่ใช้จุดเด่นของตัวเองให้มีประโยชน์ครับในการช่วยแดนกลาง มากันที่โจโกเมสครับเหวอรั่วพร่ำเพรื่อ ถ้าเป็นแต่ก่อนคงมีแต่คำนี้ที่ด่าว่าทอเขานะครับบ้างก็เป็นแพ้รับบาปแต่ช่วงนี้เขาเปล่งศักยภาพออกมาเหมือนแบ็กซ้ายเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดไปเฉยเลยนะครับการแย่งบอลการยืนการเป็น invert fullback และฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอขึ้น ตอนนี้ซิมิแคทกับโรเบร์ตสันน่าจะยืนงงอยู่นะครับว่ากูจะได้เป็นแบ็กซ้ายหรือเปล่าโดยตอนนี้นะครับมีแต่คนให้กำลังใจนะครับว่าให้โกเมสยิงได้สักทีอย่างเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโจโกเมสได้บอลทีไรนะครับกองเชียร์เหล่าเดอะค็อปนะครับก็ได้ส่งเสียงเฮว่ายิงสักทีเหอะยิงสักทีเหอะ ก็จบแล้วนะครับสี่ประเด็นหงส์ตบนอริชลวงนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ